สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับผู้การนุกอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านด้วย แล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ผู้การนุกเช่นกันนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่กับเพจผู้การนุก ป้ายแดงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับมิตซูชานมอเตอร์เซลนครพนมอยู่กับ ตัว ไททันนะครับแต่งซิ่งขาซิ่งเจอกันเลยครับวันนี้สายซิ่งเจอกันล้อแม็กแต่งซิ่งนะครับจัดทรงให้นิดหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าจัดอะไรบ้างมีอะไรบ้างออปชั่นคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเต็มๆเลยโปรโมชั่นวันนี้นะครับออกรถ 1,900 บาทนะครับฟรีล้อแม็กให้นะครับฟรีชุดแต่งให้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าเข้ามาใน รับชมในเดือนนี้นะครับหรือท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะครับติดเครดิตก็ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับว่าจะสามารถเช่าซื้อรถได้ไหมนะครับแล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่ามิตซูอยู่แล้ว ลูกค้าเก่าธนชาตลูกค้าเก่ากสิกรเกียรตินาคินตรงจุดนี้กรุงศรีนะครับ ดาวเลยทันทีนะอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับเดี๋ยวเจอกันโปรโมชั่นนี้นะว่าให้อะไรบ้างโอเคครับผม ครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับด้านหน้าออกแบบมาอย่างสวยเลย ตัวนี้ใส่ล้อแม็กมาให้อย่างแจ่มนะครับล้อแม็กขอบ18นะครับจัดทรงมาให้ นะครับ ก็ภายนอกก็ดูสวยนะครับสำหรับสายซิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในกัน ด้านในเขาออกแบบมา เบาะข้างหลังจะยังไม่มีนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้จะออกแบบมาเป็น 2 ที่นั่งนะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ระบบเกียร์ก็ระบบเกียร์ 5 สปีดนะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะครับ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทเหมือน นะครับ มาตรวัดก็จะมีให้นะครับ แคปเปิดได้นะครับตัวนี้ นะมีที่พักแขนให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำมาให้ นะครับ ที่พักแขนสามารถเก็บของมีค่าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ ส่วนแอร์ปรับอากาศ แล้วก็เครื่องเสียงอะไรพวกนี้มี tweeter คู่หน้าให้นะครับ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้า นะครับ ด้านหน้าออกแบบ ดำดุดันมากเลยนะครับ ระบบไฟอะไรต่างๆนะแบบเป็นโปรเจคเตอร์ให้อยู่นะครับ ภายนอกก็ดูสวยงามมากนะครับ อันนี้แต่งให้นะครับกันชนท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับดำเงานะครับ มือจับประตูฝาท้ายหรือว่ามือเปิดประตูฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาให้นะครับ สามารถที่จะบรรทุกของได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ราคาย่อมเยานะอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ สำหรับ ตัว ที่นำมาโชว์นี้นะครับ เป็นตัวไททันนะ อันนี้ยังไม่ได้จัดทรงเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าแต่งให้ดูสวยงามออกมาให้นะ ดูสวยงามมากนะครับ นะเหมาะสำหรับใช้งานแล้วก็เหมาะสำหรับสายซิ่งนะครับ ดูองค์ประกอบภายนอกถือว่าสุดยอด หลังจากที่เราได้ดูกันไปแล้วนะครับว่าออปชั่นด้านในมีอะไรบ้างนะครับโปรโมชั่นนะครับที่พูดไว้นะครับตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะก็คือดาว 1,900 บาทนะครับวันนี้ก็สายซิ่งมาได้เลยนะครับลองมาคุยดูนะครับว่าอยากได้แต่งแบบไหนอะไรยังไงจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับแต่เบื้องต้นนะสำหรับเดือนนี้นะครับมอเตอร์เอ็กโปนะ ดาว 1,900 บาทเข้ามาคุยกันก่อนนะครับจัดโปรโมชั่นนี้ให้สำหรับลูกค้าที่ชอบมิตซูปันใจให้มิตซูนะครับมิตซูไทรทันนะครับตรงจุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องผู้การนุกป้ายแดงนะครับ Facebook ผู้การนุกนะครับป้ายแดงแล้วก็ YouTube ผู้การนุกด้วยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับขอบคุณครับ